สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับเมาส์เกมมิ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้เมาส์เกมมิ่งเหมือนผมหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานกราฟิก ผมเนี่ยเลือกใช้เมาส์เกมมิ่งเลยครับ เพราะว่ามันช่างทนทาน จับถนัดมือ และเพราะความละเอียดในการเลื่อนเมาส์ที่ค่อนข้างสูงครับ และก็ไวต่อการเคลื่อนไหวในทุกท่วงท่าของการใช้เมาส์ครับ นับว่าเมาส์เกมมิ่งได้ออกแบบมาตามสรีรศาสตร์จริง ๆ นอกจากประโยชน์ในการใช้งานแล้วเมาส์เกมมิ่งยังมีการใช้ไฟที่สวยงามมากครับ นับเป็นไอเทมที่สุดเท่เมื่อวางกับแล็ปท็อปตัวเก่งของเราเลยครับ ครับและในปัจจุบันเมาส์เกมมิ่งมีมากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เมาส์เกมมิ่งทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเมาส์เกมมิ่งรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันเมาส์เกมมิ่งมีมากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับเมาส์เกมมิ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ 10 nubwo เมาส์ไร้สาย Clipset PixArt 3325 รุ่น X58 ปรับ DPI สูงสุดได้ 10,000 DPI ครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์รวมสินค้าคีย์บอร์ดเมาส์หูฟัง แผ่นรองเมาส์ และสินค้าเกมมิ่งทุกชนิด ที่มีคุณภาพสูง มีโหมดไฟดีไซน์สวยงาม แข็งแรงทนทาน โดยเมาส์รุ่นนี้สามารถใช้ได้ทั้ง 2 รูปแบบ ทั้ง wireless แบบ 2.4G และแบบสายด้วย USB-C มีตัวรับแบบ Processor Grade Wireless Transmission Technology 2.4G Nano ทำให้เมาส์สามารถส่งข้อมูลได้เร็วไม่ต่างจากเมาส์สาย มีปุ่มสำหรับเปิดปิดโหมด Wireless และโหมด Eco ได้ ตัวเมาส์บรรจุแบตเตอรี่ 600 มิลลิแอมป์มาพร้อมไฟ RGB สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ตามต้องการผ่านซอฟต์แวร์ ตัวสวิตช์ Horano รองรับได้ถึง 20 ล้านคลิก เมาส์ macro 6 ปุ่ม พร้อมปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟอีก 1 ปุ่ม มีซอฟต์แวร์สามารถใช้ในการตั้ง macro ได้ ขนาดเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือ รับประกันสินค้านาน 2 ปีครับ ราคาอยู่ที่ 690 บาท อันดับ 9 HyperX Profile Core RGB Gaming Mouse ปรับ DPI สูงสุดได้ 6,200 DPI ครับ รองรับทุกฟังก์ชันการทำงานที่สำคัญสำหรับคนที่กำลังมองหาเมาส์เล่นเกม RGB แบบต่อสาย ที่มีเสถียรภาพในการใช้งานได้อย่างสบาย จัดเต็มด้วยเซ็นเซอร์ Optical PixArt 3327 ช่วยให้ผู้เล่นกำหนดตำแหน่งและเคลื่อนเป้าหมายได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ ออกแบบดีไซน์ให้เหมาะมือกับผู้ใช้ พื้นผิวยึดจับได้ดีเพื่อความสบายหมดปัญหาการลื่นไถล รูปทรงแบบสมมาตรเหมาะสำหรับการควบคุมจากฝ่ามือและปลายนิ้ว รองรับการใช้งานสูงถึง 20 ล้านคลิก ปรับค่าไฟสว่างค่า DPI และค่ามาโครต่างๆ ได้ ผ่านปุ่มที่ตั้งโปรแกรมได้ 7 ปุ่มผ่านซอฟต์แวร์ นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆครับ ราคาอยู่ที่ 690 บาท อันดับ 8 Logitech G102 Rising Gaming Mouse ปรับ DPI สูงสุดได้ 8,000 DPI ครับ เรียกได้ว่าเป็นเมาส์เริ่มต้นสำหรับเกมเมอร์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นเมาส์ที่มีคุณสมบัติครบครัน ทั้งในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานและความสวยงาม พร้อมทั้งรองรับเทคโนโลยี Light Sync เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวเครื่องดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เป็นเมาส์สายที่สามารถใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวา น้ำหนักเบาเพียง 85 กรัม ตั้งค่าปุ่มผ่านซอฟต์แวร์ได้ถึง 6 ปุ่ม นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตที่ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 619 บาท อันดับ 7 Razer DeathAdder Essential Sensor Optical ปรับ DPI สูงสุดได้ 6,400 DPI ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตขายดีของแบรนด์นี้ การันตีด้วยยอดขาย 10 ล้านเครื่อง ตั้งแต่เปิดตัว ราคาไม่แพงมาพร้อมคุณภาพที่จัดเต็ม เป็นเมาส์เกมมิ่งระดับเริ่มต้นที่น่าใช้ ตอบสนองการคลิกได้เร็วที่สุด ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ลดอาการเมื่อยล้า โดยออกแบบมาสำหรับผู้ถนัดมือขวา เน้นการใช้งานที่ทนทาน จัดเป็นเมาส์เกมมิ่งเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลมากมาย สามารถปรับแต่งปุ่มทั้ง 5 ได้อย่างอิสระ สวยงามด้วยไฟ LED RGB สีเขียว สายเมาส์ทำจากยาง ตัวเมาส์ขนาดกำลังดี จับถนัดมือครับ ราคาอยู่ที่ 663 บาท อันดับ 6 Logitech G502 Hero High Performance Gaming Mouse ปรับ DPI สูงสุดได้ถึง 25,600 DPI ครับ เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเทคโนโลยี เมาส์รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ฝ่ามือใหญ่โดยเฉพาะ โดยมีดีไซน์ที่ใหม่และแปลกตาจากเมาส์รุ่นอื่นๆ และด้านซ้ายของตัวเครื่องจะมีลักษณะยื่นออกมารองรับนิ้วโป้ง เพื่อลดความเมื่อยล้าขณะใช้งาน โดยจะมีจุดเด่นที่สามารถปรับปริมาณน้ำหนักตัวเครื่องได้เอง โดยบริเวณใต้เครื่องจะมีแม่เหล็กหนัก 3.6 กรัม โดยผู้ใช้สามารถปรับตำแหน่งเพื่อเพิ่มความสมดุลให้กับตัวเมาส์ได้ รองรับการกดปุ่มได้มากถึง 50 ล้านครั้ง พร้อมทั้งปรับแต่งการตั้งค่ามาโครปุ่มต่างๆ ได้ทั้งหมด 6 ปุ่มผ่านซอฟต์แวร์ของ Logitech มาพร้อมกับฟังก์ชัน Light Sync RGB ที่สามารถปรับเอฟเฟกต์และแสงสีต่างๆ ให้เหมือนกับการแสดงผลหน้าจอ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการใช้งาน และยังรับประกันยาวนานถึง 2 ปีอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท อันดับ 5 HyperX Pulsefire Haste 2 Wireless Gaming Mouse ปรับ DPI สูงสุดได้ถึง 26,000 DPI ครับ เป็น gaming mouse ไร้สายรุ่นใหม่ generation ที่ 2 ออกแบบมาเพื่อคอเกมโดยเฉพาะ น้ำหนักเบาให้ความแม่นยำสูง กับดีไซน์ที่ปรับใหม่ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ ล้ำด้วยเซ็นเซอร์ที่ให้ความแม่นยำ ความละเอียดสูงสุดตอบโจทย์คอเกมที่ชอบเล่นบนจอขนาดใหญ่ ความละเอียดสูง ปุ่มคลิกทนทานระดับ 100 ล้านครั้ง จัดเต็มความสวยงามด้วยไฟ RGB ปรับแต่งปุ่มมาโครบนซอฟต์แวร์ ง่ายดายแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สามารถใช้งานไร้สายได้ยาวนานยิ่งขึ้น และยังเพิ่มฟังก์ชันด้วยทางเลือกการเชื่อมต่อบลูทูธทำให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายครับ ราคาอยู่ที่ 2,655 บาท อันดับ 4 Razer Viper V2 Pro ปรับ DPI สูงสุดได้ถึง 30,000 DPI จัดเป็นสุดยอดเมาส์เล่นเกมแบบไร้สาย น้ำหนักเบาพิเศษสำหรับการแข่งขัน อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยเฉพาะตัว และได้รับการพัฒนาออกแบบตามคำแนะนำติชมของมือโปรระดับแชมป์ e-sport โดดเด่นด้วยน้ำหนักที่เบา อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานถึง 80 ชั่วโมง และความละเอียดระดับ hardcore ของ Optical Sensor และสามารถคลิกได้สูงสุดถึง 90 ล้านคลิก จัดเป็นเมาส์ระดับมืออาชีพ ใครที่เป็นนักกีฬา e-sport หรือนักกราฟิกตัดต่อ ที่ต้องการเมาส์ที่เบาความละเอียดสูง จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ 3,970 บาท อันดับ 3 Logitech G Pro X Super Light Wireless Gaming Mouse ปรับ DPI สูงสุดได้ถึง 25,600 DPI ครับ เป็นเมาส์ระดับโปร มีความเสถียรสูง ออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ น้ำหนักเบาคล่องตัวมากๆ มาพร้อมเซ็นเซอร์ฮีโร่ที่มีความแม่นยำและรวดเร็วในทุกๆวินาที เชื่อมต่อแบบไร้สายแบบ Lightspeed ที่ทำให้มีความเสถียรเหมือนกับเมาส์มีสาย ดีไซน์มาแบบเรียบหรูไม่มีไฟ RGB เหมือนเมาส์เล่นเกมรุ่นอื่นๆ ใช้งานได้ยาวนาน 70 ชั่วโมง นับเป็นเมาส์คุณภาพระดับนักกีฬา e-sport เลยครับ ราคาอยู่ที่ 5,690 บาท อันดับ 2 Razer DeathAdder VT Pro ปรับ DPI สูงสุดได้ถึง 30,000 DPI ครับเป็นเมาส์ไร้สายประสิทธิภาพสูง ความละเอียดสูงสุดระดับต้นๆของโลก มีดีไซน์ออกแบบที่สวยงาม โดยเป็นเมาส์ทรงมือขวา ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการจับที่กระชับมือ น้ำหนักเบาเพียง 63 กรัมเท่านั้น จัดเต็มด้วยสเปคที่แรงจัดและเซ็นเซอร์ สวิตช์ตัวท็อปจาก Razer กดได้กว่า 90 ล้านคลิก นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อไร้สายแบบไม่ delay พร้อมแบตเตอรี่ใช้งานสูงสุด 90 ชั่วโมง สามารถตั้งค่าการใช้งานผ่านซอฟต์แวร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวไหนหรืองานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่กับเมาส์ตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 4,970 บาท อันดับ 1 ได้แก่ Logitech G PRO X Super Light 2 Light Force Gaming Mouse ปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 32,000 DPI ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่จัดเต็ม พัฒนามาจากรุ่นที่แล้ว ที่เคยครองแชมป์มาอย่างยาวนาน ด้วยน้ำหนักที่เบาเพียง 60 กรัมเท่านั้น ผสานกับเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ตัวใหม่ Hero 2 พร้อมตอบสนองความเร็วในระดับ 4K Polling Rate และยังคงความพรีเมียมทุกสัมผัสตั้งแต่ตัวบอดี้ไปจนถึงสวิตช์ปุ่มกด Lighting Force คุณภาพสูงเหมือนเคย มากับโปรแกรม Logitech G Hub เชื่อมต่อไร้สายด้วยเทคโนโลยี Lightspeed ไร้อาการ delay ทรงเมาส์สมมาตรจับได้ถนัดมือ น้ำหนักเบาพกพาสะดวก แต่ไม่มีไฟ RGB นะครับ ใครที่เป็นนักกีฬา e-sport หรือนักกราฟิกระดับมืออาชีพ ใช้รุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ 5,190 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10
ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆใช้เมาส์เกมมิ่งยี่ห้ออะไรอยู่ครับ ใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดเมาส์เกมมิ่งทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเมาส์เกมมิ่งรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย